สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องบางไปสุขุสุขคนจ้ามาพี่น้องคะ
โอ้
คลิปนี้พี่น้องก็สิหูแล้วก็หัวหยุ่ง <laughs> ติดราคาพี่น้องคะเช็คสินค้าแล้วก็ติดราคาตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่ไม่ได้ลงคลิปเนาะมีคลิปแรกพี่น้องคะพี่น้องเพิ่นกระถาอยู่กับขอโทษขอไฟได้หลายพี่น้องเมื่อยเมื่อยเมื่อวานนี่ตากะไล่พี่น้อง
โอ้ยอัน ไอ้พ่อนก็น้องเมียกัน หมูนั่น ไอ้พ่อนก็น้องเมียหมูนั่น
อันนี้ก็กำลังติดสินค้าราคาพี่น้องคะเช็คสินค้าว่าเรามีอะไรบ้างสินะจ๊ะพี่น้องแต่ว่าอันดับแรกทิปก็คือว่าสิมาติดราคาก่อนพี่น้องติดราคาหมดทุกอย่างแล้วก็จังสิไปจัดอยู่สั่นพี่น้องจ้าทิปก็เลยมาถ่ายบรรยากาศการ
โอ้ ตัว น้อง เมียบอกหมูเจ้าน่ะ พ่อนลูกเขยลูกไผ่ลูกไผ่ที่หมูตัว แม่เอ้ยมันจะอุ่นตัว
ทำงานนะคะมีน้องบิวแล้วก็พี่ตะวันมาช่วยนะคะวุ้ยเกือบบ่มีสองคนนี่พี่น้องจ้า ไม่งั้นตายแน่ๆพุ่นนะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่ามีหยังแน่จ้ะ
นี่ออกจั่งใดนี่พี่
เนี่ยจ้ะพี่น้องจ้า
ใช่คง
เจ้าของก็เฮ็ดจังซั่นมันคือติดให้เบิ่งอันดีเด้อ
ตายแล้ว
เอากระเด้งแดะว่า
เฮ็ดอันใหม่ก่อนนี่เฮ็ดอันนี้ก่อนเดี๋ยวให้พี่มากมาเฮ็ด
ตอนนี้ได้แล้วติ
คืนเจ้าว่า
เนี่ยติดราคามันนั่น
หาว่าไม่เท่าค้อน โอ้ยเราตายแล้ว
นี่จ้ะพี่น้องคะอันนี้ที่ติดราคาแล้ว
เนี่ยมันจะอยู่หันละ
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องติดราคานะคะ มีสองเครื่อง นี่อันนี้ก็ติดแล้วพี่น้อง ร้านทิพย์ก็สิมีสิพยายามเอาให้ลงมาทุกอย่างพี่น้องจ๋าแต่ว่าเอาอย่างละเล็กละน้อยนะคะ
อยู่บางวัน
เพื่อให้ ลูกค้ามาแบบว่ามีหยัง
กรุงเทพไม่ใช่
อยากได้หยังให้ได้หมดนะ เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มแบบซองซองเล็กซองใหญ่ก็มีนะคะ แล้วก็ เป็นพวกอันน้ำยาถูพื้นพี่น้องน้ำยาถูพื้นตัวนี้ก็ติดแล้วเรียบร้อย
บ่ละ
พวกซันไลท์กาแฟ
มันกันได้ไงเด้อ
นะคะเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งซุ่มนั่นอีก
ฮะอยู่ดีแง่
เสียงคุณตาคุณกระโซเลกันพี่น้องจ้า
แง่กันยังกันแก่
นี่ก็เป็น
ไม่ว่าเรา
แชมพูขวดเล็กนะคะ มีขวดเล็กขนาด 20 บาท 29 บาท 25 บาทก็มีหมดพี่น้องจ้าแล้วแต่ความสะดวกสบายของพี่น้องที่เพิ่นอยากได้เนาะจ้ะเนาะกำลังแต่ละบ้านคนเฮาบ่คือกัน นี่จ้ะอันนี้ก็จะมี ครีมอาบน้ำเด็กน้อยน
ใส่กี่เราคุ้มี่
ก็เป็นยาสีฟัน นะคะ อันนี้มีแบบใส่เล็กใส่ใหญ่หัวปั๊ม โอ้ยเสียงหมากะเฮา นี่นะคะ
นะ อันนี้ก่อน
เสียงดังแน่จักน้อยจ้ะพี่น้อง
เออ
นี่ก็มีเป็นพวก ขนอ ซุปก้อน
บ้านมาบ่ได้ดอกเพิ่น
อันนี้ก็จะเป็นพวกยาสีฟันคอเกตสบู่ โพเทคสบู่ลากสบู่นกแก้วมีเมิดพี่น้องจ้าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น พวก โฟมล้างหน้าของผู้ชาย อันนี้ก็จะเป็น ที่เช็ดหน้าของผู้หญิงนะคะผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดอะพี่น้องคะเซ็ตเครื่องสำอางมีสองแบบ ข้างในก็หลายเลยอันนี้อะไร แลคตาซิดก็มีข้างใต้ เป็นพวกครีมพวก วาสลีน เป็นวาสลีนแบบนี้ก็มีนะคะ จะพยายามเอาลงให้หมดทุกอย่าง เดี๋ยวเช็คซุมนี้แล้วก็สิ เอาขึ้นสั้น เอาขึ้นชั้นเสร็จแล้วก็เราก็จะมาเช็คอีกทีนึงว่าเราขาดเหลืออะไรบ้าง แล้วก็จะไปซื้ออีกนะคะพี่น้อง นี่น้ำยาปรับผ้านุ่มของเรา มีทั้งซองหน่อยซองใหญ่ขึ้นมาในจักหน่อย อันนี้เป็นซองละ20 บาท นี่ก็จะเป็น นมข้นหวาน มีหลายตาด้วยพี่น้องจ้า มีหลายแบบ อันนี้ก็มี คือโซเลกันดังเหทางพุ่น <laughs> ลืมข้าวสันพี่น้อง โอ้ยแม่น้องดอมมื้อนี้แม่น้องดอมมาทำเมนูมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว พุ่นนะพี่น้อง มาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวกำลังเฮ็ดอยู่ที่ภาพไปถ่ายเบิ่ง นี่ก็จะเป็น มาม่าครับเล็กครับใหญ่นะคะอันนี้ครับเล็ก นะคะ ครับใหญ่ก็สิยุพุ่งพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็จะมีเป็นครับเนี่ยสไปซี่คูณ2นะคะ เป็นมาม่าเกาหลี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 พี่น้องเกาหลี ทางนี้ก็ยังขนาดติดราคาดอกนี่เมื่อคืนนี้เฮ็ด เลิกเที่ยงคืนเนาะเมื่อคืนนี้ได้นอนตีหนึ่งโอ้ยเมื่อยแอแหละพี่น้องเหลือทางนี้ละขนาดเฮ็ด เมื่อคืนนี้เฮ็ดไปหลายแล้วเรียบร้อยหลายคัก นี่ก็จะมีเป็นแบบนี้ เป็นแบบซองเนาะอันวัยรุ่นเด็กหน่อยวัยรุ่นเด็กหน่อยผู้ใหญ่ก็ใส่ได้หมด ความต้องการ นะคะ อันนี้เป็นนีเวียผู้ชาย ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกมาม่า ช้างน้อย แล้วก็นี่เป็นมาม่าเกาหลีก็มีนะคะ ร้านทิพย์ก็มีนะคะ นี่มาม่าเกาหลี นี่ค่ะ มีหมดน้ำปูน้ำปลาน้ำส้ม แล้วก็ซอสแม็กกี้ นี่จ้ะ นี่ก็จะเป็นพวกแผ่นอนามัยทิชชู่ ผงชูรส อันนั้นก็เป็นนมคาร์เนชั่น นะคะ แล้วก็ทิชชู่เป็นกล่อง มาม่าเป็นแบบซอง หลายคักพี่น้อง มีอะไรบ้างอันนี้ แปรงสีฟันก็มีด้วยจ้ะแปรงสีฟันอันซุ่มนั้นก็เฮ็ดไปแล้วแต่ว่าอันนี้ฮะบินหาซื้อยังบ่พอจ้ะพี่น้องยังเลยไปหันติดราคา อันนี้ก็จะเป็นพวกโฟมล้างหน้า อันนี้ก็จะเป็นพวกโลชั่นใช่ไหมเนี่ย อันนี้เราก็ขายซองละ4 บาทนะคะ อันนี้หอมเนี่ยพี่น้องที่เอามาแบบดาวนี่อย่างสินะพวกดาวนี่แต่ว่าเขาเหลือพวกคอมฟอร์ตนั่นยังไม่ทันเอามาดาวนี่มีหลายสีเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เยอะแยะเลย ส่วนอันนี้ก็มีเป็นแวนิชเป็นผง ซักผ้าขาว นะคะอันนี้ซอง15 บาท ใส่ดีดีได้พี่น้องอันนี้ซุ่มที่ทิปเอามานี่คือทิปซุ่มที่ทิปใส่ แต่ว่าที่ทิปใช้อ่ะมันจะเป็นกระปุกใหญ่เนาะมัน200-300อันนี้เขาก็เอามาแบบใส่ซักเทือหนึ่งนะแซ่เลยแซ่สองมือผ้าขาวเลย อีหลีใส่อยู่อันนี้ก็แซ่อยู่ได้จะไปถิ่มน้ำของผีเด้อ แซ่ไปสองมือพุ่นละ
แช่สองมื้อ
พี่แซ่ไว้พี่แซ่ผ้าขาวพี่ไว้ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งแม่ครัวเพิ่นพาเฮ็ดหยังกิน ไปเบิ่งแม่ครัวพี่น้อง แม่ครัว หกแม่จักหน่อยพี่น้องจ้า ว่าแต่เฮือนใหญ่ติบ่มีหม่องอยู่แล้ว
อืม
ต้าเอ๋
เนื้อเปื่อยเรากำลังได้ที่ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่น้องดอมสวัสดีค่ะ เพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นสิมาเฮ็ดให้เฮ็ดแนวกินให้กินพี่น้อง นี่เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋น
เดี๋ยวเนื้อเปื่อยจ้า เนื้อตุ๋นเอาที่ลองชิมดูอันเดียวกันนั่นแหละ
บอกลองชิมกันบ่
ชิมดู
ขออนุญาตชิมเลยเด้อ
น้ำไปเนื้อมาได้ปะโอเคยัง มันกรุบกับตัวเองดูชิมตัวเนื้อมันพอดีไหมเขาจะได้ดึงออกมา
แซ่บหอมเลยค่ะ
หอมมาก
หอม อร่อย
เนาะ
วันนี้มาลองทำสูตรที่เราจะขายเนาะ
เฮ็ดหลายๆรสแล้วก็
ทำไปหลายรสชาติ แซ่บพี่น้อง
ก็ว่าเนื้อโอเคแล้วเนาะเราจะตักขึ้นมาหมด
อร่อย หัวยุ่งยุ่งพี่น้อง ติดโบแล้วมันอันย่อยลงมานะหัวมันเลยเป็นช่วงนี้ หัวยุ่ง
ตักขึ้นมาหมดกัน
เมื่อวานไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องดูมันบู๊ผักงามงามพี่น้องจ้า ผักกินกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ ผักกินก๋วยเตี๋ยว ติบเข่ากันหนึ่งแล้วเรียบร้อยวันนี้มีคุณตาคุณยายมาด้วยแต่คุณยายมาหาหลานหลานไม่ได้ไปหาจักเทื่อไปที่พาไปพี่น้องไปหายาย คุณยายทำอะไรวะ เอ้าคุณยายอยู่นี่ไง คุณยายอยู่นี่ไง พี่น้องคือทอดหนุนคุณยายพี่น้องว่าคุณยายเป็นไงบ้างสบายดีบ่ สบายดีสวัสดีค่ะ
สบายดีจ้า
สบายดีจ้าสัน อันนี้เอาผ้ามานอนนั่นมานั่งอยู่โซฟาพี่น้องค่ะเพราะว่าคุณยายเพิ่นปวดแอวจ้ะพี่น้องเราปวดแอวแล้วก็ลุกยากแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้องแต่ว่ามากับคุณตาเพราะนี้คุณตากำลังกุ่งกุ่งอยู่คุณตามาแล้วเด้ โอเคเอานั่งนั่งนั่งนี่ละเดี๋ยวพาพี่น้องไปหาคุณตากันนี่ก็อาชิ อาชิเอ้าไปเสร็จเหรอ อาชิกับอาวันตาลาหลุงปุ้งปิง ไปดูสิ มีอะไรบ้าง เอ้าคุณตาไปไสล่ะ คุณตาไปอีกแล้วติ โอ้ได้มาขวดหนึ่งผลมันอยู่ผุน
โอ้ว่ามันมืดมืดมันมืด
ได้มาขวดหนึ่งเพิ่นไปพุ่นแล้ว กุ้ง เอ้ยพี่น้องจ้านี่ น้ำซุปก็เป็นตาแซ่บแท้
คนมากเลย
อันนี้เป็นเนื้อตุ๋นเหรอ
เนื้อตุ๋น
เอ็นกึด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 เลยพี่น้อง โอเค พี่น้องจ๋าคลิปนี้ที่มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งก่อนว่าเป็นหยังที่คือมาสวยแท้คือว่าคือบ่ได้ลงคลิปยากพี่น้องยากอีดีพุ่นน่ะบู๊ยพุ่นของเต็มเลยพุ่นพี่น้องจ๋า
เมื่อคืนนี้ทั้งยากทั้งหัวจน
ทั้งยากทั้งหัวจักเมื่อยจักเมื่อยติดราคาคือเมื่อยหัวพี่น้องคะบ่ได้หัวควนไปหรอกก็หัวควนผู้ใหญ่บ้านนั่นล่ะโอ้ยมีผัวปานตลกยังวะหัววัดมือมัดขึ้นโอเคค่ะพี่น้องคะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวไปพอกันคลิปหน้าพี่น้องพาไปกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ